สำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยว แต่ก็อยากจะมีกระเป๋าเล็กๆ ไม่อยากสะพายอะไรใหญ่ๆ วันนี้ผมมีกระเป๋าอเนกประสงค์มาแนะนำครับ จะเห็นได้ว่ามันใส่ของได้ค่อนข้างจะจุมากๆเลยนะครับ แถมราคาก็แค่100กว่าบาท สามารถนำมาสะพายหรือคาดเอวได้หลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วยังมีสีให้เราเลือกได้ถึง 4 สี จบแบบแรกไปเรามาดูแบบ 2 กันดีกว่าครับ อันนี้ผมตั้งใจซื้อมาใส่จอมอนิเตอร์สำหรับถ่ายงานของผม เพื่อจะได้รวบรวมอุปกรณ์ไว้ในที่เดียวไม่เกะกะรกกระเป๋า ตัวของมันจะบุฟองน้ำนุ่มๆกันกระแทกไว้ด้วยนะครับ หรือใครที่เดินทางบ่อยๆ ก็สามารถปรับเปลี่ยนมาใส่ power bank หรืออุปกรณ์ชาร์จได้ด้วยนะครับ ทำให้การจัดเก็บกระเป๋าของเราเป็นระเบียบ สายชาร์จจะได้ไม่รกพันกันเละเทะ หยิบจับออกมาใช้งานง่าย แถมยังมีช่องเล็กช่องน้อย ทำให้เราเก็บของได้อีกหลายรูปแบบ ก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้เลยนะครับ และรุ่นนี้ก็ราคาเบาๆ แค่100กว่าบาทเหมือนกัน ให้เลือก 3 ขนาดนะครับ แล้วแต่ความต้องการของเรา สามารถกดสั่งซื้อได้ใน description หรือลิงก์ในคอมเมนต์แรกเลยนะครับ